กราบสวัสดีและยินดีต้อนรับสู่ KNFC ลุงเงาะเจาะบาสเจาะบาสเกตบอลวันที่ 16 เมษายน 2568 NBA กลับมาแล้วครับ กลับมาในรูปแบบของบาสเกตบอลเพย์อินนะครับ 2 ทีมนี้ใครชนะเนี่ยก็เข้าไปเป็นที่ 7 เลยส่วนผู้แพ้เนี่ยต้องไปชิงที่ 8 อีกรอบหนึ่ง บาสเกตบอลเลยมี 2 คู่เท่านั้นครับ ก็จะเป็น 2 คู่ติดกันประมาณอาทิตย์หนึ่งด้วยกันนะครับ แนวทางของลุงเงาะที่ให้ไว้ก็เหมือนเคยครับ ใครตาดีก็มาดูในโพสต์ตรงนี้เลยครับ เพราะว่าลุงเงาะไม่ได้ทำเป็นคลิปวิเคราะห์ไปให้ครับ ใครตาดีก็ได้ครับ หรืออยากได้มากกว่านี้ หรือแบบอัปเดตส่วนๆก็ต้องมาเอาในกลุ่ม KNFC เท่านั้น นอกจากจะได้แนวทางในกลุ่มของ KNFC นะครับ สมาชิกของ KNFC เนี่ยประจำเดือนเมษายนอันดับหนึ่งเนี่ยท่านได้ลุ้น iPhone 16e 5 เครื่องรองลงมาเนี่ยเงินสด 3,000 บาทนี่เยอะหน่อยครับ เป็นพันรางวัลเลยนะครับ แล้วก็มีกิจกรรมต่างๆ มากมายครับ โดยเฉพาะเรื่องฟุตบอลเนี่ยได้ลุ้นถึง 400,000 บาทต่อเดือนเลยครับ เดือนนี้ได้เยอะมากจริงๆครับ หรือกิจกรรมง่ายๆครับ ก็แค่เข้ามาล็อกอินครับ ทุกกีฬาทุกการเดิมพันจะมี coin อยู่ครับ เราล็อกอินเฉยๆไม่ต้องเดิมพันก็ได้ครับ ต่อวันเนี่ยได้ถึง 1 สัปดาห์เนี่ย100 coin 1 เดือนท่านได้ 400 coin เอาไปแลกเป็นของรางวัลต่างๆ มากมายก็ได้ครับ เข้าเรื่องบาสเกตบอลวันที่ 16 เมษายน 2568 กันเลยดีกว่าครับ บาสเกตบอลเนี่ยมีด้วยกัน 2 คู่ คู่แรกเนี่ย6นาฬิกา30 นาทีโอร์แลนโดเมจิกเจอกับ atlanta hawks ส่วนคู่ที่ 2 เนี่ยแข่งกัน 9 นาฬิกาเป็นโกลเด้นสเตท warriors เจอกับเมมฟิสกริซลี่ก็เป็นทั้งทีมตะวันตกและทีมตะวันออกมาเพย์ออฟครับเมจิกเนี่ยจากฟอร์มดีๆมาเลยนะครับ ก็ร่วงลงมาจนถึงลุ้นเพย์อินได้เนี่ยก็สุดยอดจริงๆเลยนะครับส่วนทางด้าน Golden State Warrior เนี่ยฟอร์มตอนแรกไม่ดีครับ แต่ตอนหลังเนี่ยคือกลับมาได้ครับ ตั้งแต่ได้จิมมี่บัตเลอร์มา 2 ทีมนี้ก็ถือว่าได้เปรียบนะครับ ได้เป็นเจ้าบ้านด้วยกันทั้งคู่นะครับ ใครชนะเนี่ยขึ้นที่ 7 นะครับ ก็เข้าไปเพย์ออฟได้เลย มาเข้าเรื่องได้ดีกว่าครับ มาวิเคราะห์กันคู่แรกครับ6:30 นาทีเมจิกเจอกับ atlanta hawks เกมเนี้ยเมจิกเป็นเจ้าบ้านแล้วก็ต้องต่อให้แน่นอนครับ ก็โดยเฉลี่ยเนี่ยต้องชนะขั้นต่ำประมาณ 5 คะแนนด้วยกัน ทางด้านเมจิกเนี่ยจบด้วยอันดับ 7 ของสายตะวันออกครับฮอคอยู่อันดับ 8 2 ทีมนี้ก็ไม่ต่างกันมากครับ ก็เมจิกชนะมากกว่าแค่เกมเดียวเท่านั้นเอง มาดู Head to Head ที่เจอกัน 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมครับ เป็นออร์แลนโดเมจิกเนี่ยชนะไป 2 เกมครับ ส่วน atlanta hawks เนี่ยชนะไป 3 เกม นัดล่าสุดเนี่ยเจอกันก็เป็นบ้านฮอคครับฮอคเนี่ยชนะไป 117-105 คะแนน มาดูฟอร์ม 5 นัดหลังสุดที่เจอกันของทั้ง 2 ทีมครับเริ่มตั้งแต่เมจิกก่อนเลยครับ มีชนะ 4 แพ้ 1 ชนะวิสาด97-109 ชนะฮอค 119-112 ชนะเซลติก 96-76 ชนะเพียเซอร์ 115-120 129 นัดล่าสุดแพ้ให้ฮอคครับ 117 ต่อ 105 คะแนน ส่วน atlanta hawks 5 นัดหลังสุดชนะ 4 แพ้ 1 เหมือนกันครับ ชนะยูทาห์แจ๊ส147 ต่อ 134 แพ้ให้เมจิก 119 ต่อ 112 ชนะบรุกลินเน็ต 109 ต่อ 133 ชนะซิกเซอร์ 110 ต่อ 124 นัดล่าสุดชนะเมจิกมา 117 ต่อ 105 คะแนน มาดูฟอร์มการเล่นเป็นเจ้าบ้านของเมจิกบ้างครับ 5 นัดหลังสุดเนี่ยเขาชนะ 3 แพ้ 2 มีชนะเซลติกฮอคแล้วก็คิงมีแพ้ให้คลิปเปอร์แล้วก็ดัลลัสส่วนทางด้าน atlanta hawks เล่นเกมเยือน 5 นัดหลังสุดก็ชนะ 3 แพ้ 2 เหมือนกันชนะซิกเซอร์เน็ตแล้วก็บัคนะครับ มีแพ้ให้ทางเมจิกแล้วก็แมเวอริกครับในการเล่นเกมเยือน มาดู line up ตัวผู้เล่นบาดเจ็บของทั้ง 2 ทีมกันบ้างครับเมจิกในตัวเช็คฟิตไม่มีนะครับ แต่ที่ลงไม่ได้เป็นจาเลนซักกับมอริสวากเนอร์ครับคาดว่าปิดเทอมด้วยกันทั้งคู่แล้ว ส่วน atlanta hawks บ้างสำคัญมากครับ มีการเช็คฟิตครับเทยังครับ แต่ไงวันนี้ก็ต้องลงแน่นอน ส่วนที่ลงไม่ได้ครับเซนเตอร์ครับคินคาเปล่าเจเลนจอห์นสันโคบีบับกินเลเลอร์เนสซี่มี 4 คนด้วยกันนะครับ5 line up ตัวจริงก็มาเรียบร้อยสำหรับทั้ง 2 ทีมครับ point guard เนี่ยเจ้าบ้านใช้คอรีโจเซฟ ส่วน point guard ทีมเยือนเนี่ยเทียยัง ผมมองว่าเทยังเนี่ยมันดูดีกว่านะครับในตำแหน่งเนี้ยเพราะว่าทางด้านคอรีโจเซฟเนี่ยมันเป็น point guard สำรองแทบจะเบอร์ 2 เบอร์ 3 เลยด้วยซ้ำครับไม่ใช่ตัวจริงแน่นอน เทยังมีแต้มเฉลี่ยมีแอสซิสที่สูงมากนะครับก็ดูแล้วว่าเทยังดีกว่าจริงๆครับ shooting guard ครับแคนติเวสแคทเวลปบกับทางด้านแดนสันแดเนียลผมว่าแดนสันแดเนียลเนี่ยผลงานส่วนตัวเนี่ยเด่นชัดกว่าทางด้านแคนติเวสเยอะมากเลยนะครับ แต่ว่าแคนติเวสเนี่ยแกเล่นเป็นทีมมันเข้ากันระบบมันก็คนละแบบครับแต่ถ้าแต้มผลงานส่วนตัวผมบอกเลยแดนสันแดเนียลดีกว่าครับ ทางด้าน small forward อีกคนหนึ่งแฟรงค์วากเนอร์กับซาชาลีลิซาเชอร์นะครับลุงง้อมองว่าทางด้านแฟรงค์วากเนอร์เนี่ยดีกว่าแน่นอนครับ นี่คือเดอะแบกของแท้ของทางด้านเมจิกเลยครับ ตัวทำแต้มตัดสินเลย ทางด้าน power forward ครับ เจ้าบ้านใช้เปาโลเบนเชโล ส่วนทีมเยือนใช้โมฮัมเหม็ดเก ก็มองว่าเปาโลเบนเชโลเนี่ยโอ้โหอายุแค่นี้นี่แต้มเฉลี่ยนี่เกือบ 26 คะแนน ก็ถือว่าเป็นซุปเปอร์สตาร์ของเมจิกก็ว่าได้ครับโมฮัมเหม็ดเกนี่ยังเป็นสำรองอยู่ครับ แต้มก็ไม่เยอะครับ ไม่โดดไม่เด่นอยู่แล้วครับ ยังไงเบนเชโลดีกว่าแน่นอน เซนเตอร์ครับเวนเดลคาร์เตอร์กับโอเคนยาโอคงวู ก็มองว่าทางด้านโอคงวูเนี่ยแต้มดีกว่า rebound ดีกว่าก็จริงครับ แต่ว่าทางเมจิกอะเซนเตอร์เขาจะประมาณนี้ครับ ไม่ได้เน้นทำแต้มมากเน้น rebound แล้วให้ตัวข้างนอกยิงมากกว่าครับ เลยแต้มเฉลี่ยอาจจะสู้กันไม่ได้ครับ แต่มองว่าทางด้านโอเคนยาเนี่ยมันเป็นเซนสำรองนะยังแต้มดีกว่าก็จริงครับ แต่เขามีเซนแค่คนเดียวเท่านั้นเองครับ ทางด้านเมจิกมีเซนคนอื่นด้วย เลยมองว่าทางด้านโอคงวูเก่งกว่าก็จริงครับ แต่ว่าถ้าโดยรวมในตำแหน่งเซนเตอร์ผมว่าเจ้าบ้านกินขาดครับ แนวทางของลุงเงาะในคู่นี้เจ้าบ้านต้องชนะ 5 คะแนนครับ มองว่าที่เจอกันเนี่ยส่วนมากทางด้านเมจิกจะชนะครับ แล้วนัดนี้เป็นบ้านเมจิกด้วย ใครชนะได้เข้ารอบเพย์ออฟที่ 7 ทันที มองว่ายังไงเมจิกก็ได้เปรียบกว่าครับ ตัวผู้เล่นของเมจิกเนี่ยมากันครบนะครับ ขาดแค่ทางด้านจาเลนซักคนเดียว แต่ว่าทางด้านทีมเยือนอย่าง Atlanta Hawks เนี่ยคินคาเปล่าก็ไม่อยู่ครับ เซนก็เป็นเซนสำรอง ถึงฮอคจะมีเกมบุกที่ดีขนาดไหนครับ แต่ว่าเซนที่มันเข้าขากับทางด้านเทยังเนี่ยมันไม่อยู่ครับ ถ้าเป็นคู่หูเป็นแฟรงค์วักเนอร์กับเบนเชโลผมว่าน่าจะโกยแต้มได้มากกว่า เมจิกเล่นในบ้านก็จริงครับ ถึงแต้มจะไม่เยอะชนะไม่ขาด แต่วันนี้ส่วนมากเมจิกเป็นเจ้าบ้านจะเล่นดีกว่าตลอด แค่ 5 แต้มเท่านั้นเอง ก็อยากให้เชียร์ทางด้านออร์แลนโดเมจิกไปจะดีกว่านะครับ คู่ที่ 2 ของวันครับ 9 นาฬิกาเจ้าบ้านโกลเด้นสเตท warriors เจอกับทีมเยือนอย่างเมฟิสกิซลี่สองทีมเนี้ยถือว่าผลงานเนี่ยสลับกันครับ ต้นฤดูกาลเนี่ยเมฟิสเนี่ยอยู่อันดับต้นๆของสายเลยครับ อยู่บนๆอยู่มาตลอดจนถึงสัก 2 เดือนหลังครับ เริ่มแผ่วไป ส่วน warriors เนี่ยตอนแรกอยู่ปลายๆแล้วครับ แล้วก็เริ่มชนะมาเรื่อยๆ พอเริ่มปีใหม่มีการเทตัว warriors กลับมาดีขึ้นเรื่อยๆครับผลงานเลยกลับกันครับ warriors เกมนี้เป็นเจ้าบ้านครับต้องชนะอย่างน้อย 7 คะแนนด้วยกัน มาเริ่มที่อันดับเลยครับ warriors เนี่ยจบอันดับ 7 ชนะ 48 แพ้ 34 ส่วนกิซลี่เนี่ยก็ชนะ 48 แพ้ 34 คะแนนเฉลี่ยเนี่ยถือว่าเท่าๆกันเลยครับ 2 ทีมนี้ มาดู Head to Head ที่เจอกัน 5 นัดหลังสุดเนี่ยเป็น warriors ทำได้ดีกว่ามากนะครับ warriors ชนะไป 4 ครั้ง มีกิซลี่ชนะครั้งเดียวครับ วันนั้นกิซลี่เป็นเจ้าบ้านด้วย โดยเฉพาะนัดล่าสุดเนี่ยกิซลี่เล่นในบ้านครับแพ้ให้ warriors ไป 125 ต่อ 134 คะแนน มาดูฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมครับ warriors เนี่ยชนะ 2 แพ้ 3 ครับ มีแพ้ให้ล็อกเก็ต 96 ต่อ 106 ชนะซัน 95 ต่อ 133 แพ้ให้สเปอร์ 111 ต่อ 114 ชนะพอร์ตแลนด์เทเบเซอร์ 86 ต่อ 103 นัดล่าสุดก็แพ้ให้คลิปเปอร์ 119 ต่อ 124 ส่วนเมฟิสกิซลี่ 5 นัดหลังสุดเนี่ยชนะ 3 แพ้ 2 ครับ ชนะพิสตัน 103 ต่อ 109 ชนะฮอร์เน็ต 100 ต่อ 124 แพ้ให้ทิมเบอร์วูฟ 125 ต่อ 141 แพ้ให้ denver nuggets 117 ต่อ 109 นัดล่าสุดชนะแมฟเวอริกมาครับ 132 ต่อ 97 คะแนน มาดูฟอร์ม 5 นัดหลังสุดในการเป็นเจ้าบ้านของ warriors ครับ ก็ไม่ดีเท่าไหร่ครับ ชนะ 2 แพ้ 3 เหมือนกันครับ มีชนะแรปเตอร์แล้วก็นักเก็ต แพ้ในบ้านมา 3 นัดรวดครับ แพ้ล็อกเก็ตสเปอร์แล้วก็คลิปเปอร์ ส่วนเมฟิสกิซลี่เล่นเกมเยือน 5 นัดหลังสุดเนี่ยชนะ 3 แพ้ 2 ครับ มีแพ้ให้ thunder แล้วก็นักเก็ตครับ ที่เหลือเกมเยือนเนี่ยเจอฮีทเจอพิสตันเจอฮอร์เน็ตพวกเขาสามารถชนะมาได้หมดเลย มาดู line up ตัวเจ็บก่อนไปดูตัวจริงครับ ทางด้าน Warrior เนี่ยตัวเช็คฟิตไม่มีนะครับ ที่ลงไม่ได้มีคนเดียวคือแจ็คสันโล ส่วนทางด้านเมฟิสกิดลี่เนี่ยตัวเช็คฟิตก็ไม่มีเหมือนกันครับ แต่ที่ลงไม่ได้เลยเป็นเจเลนเวลครับแบนดอนคาร์กไซออนพูลิน พวกนี้น่าจะปิดเทอมเรียบร้อยแล้วครับทั้ง 3 คน มาดู 5 line up ตัวจริงของทั้ง 2 ทีมครับ point guard ครับสตีเฟนเคอร์รี่กับทางด้าน point guard อย่างจามอแลนครับทีมเยือน ก็มองแล้วว่าเป็น point guard คนละแบบกันครับเคอรี่เนี่ยแม่น 3 กว่าครับ แต่จามอแลนเนี่ยก็ 2 แต้มเนี่ยถือว่าเข้าไปทำแต้มได้ดีกว่าครับ assist อาจจะดีกว่าเคอรี่นิดหน่อยครับ แต่ถ้าเรื่องทำแต้มเคอรี่ดีกว่า และแต่จะชอบครับ เพราะว่ามันเป็น point guard กันคนละยุคเลยครับ ทางด้าน shooting guard ครับ เจ้าบ้านใช้แบนดินโพซิมิสกี้ทางทีมเยือนใช้เดสมอนเบนผมบอกเลยครับเดสมอนเบนแม่นกว่านะครับโพซิมิสกี้เนี่ยมันดีบ้างร้ายบ้างครับ ยังไม่เก๋าเกมเท่าไหร่นะครับ ทางด้าน small forward เจ้าบ้านเป็นโมเสสมุดดี้ทางด้านทีมเยือนเป็นวินเซนต์วิลเลียม มุดดี้เนี่ยก็มีลูกสามแม่นๆในช่วงต้นฤดูกาลครับ แล้วก็มีช่วงหลังๆ เริ่มกลับมาได้อยู่ ส่วนวินเซนต์วิลเลียมเนี่ยทางด้านมันเหมือนกับว่ามันมาแทนทางด้านเจเลนเวลมากกว่าครับ แต้มก็อาจจะไม่โดดเด่นเท่าไหร่นะครับ แต่ผมมองว่าก็พอเล่นได้ครับช่วยทีมได้แต่มูดดี้ก็ดูดีกว่าจริงๆครับ ทางด้าน power forward ครับเจมมี่บัตเลอร์กับเจเลนแจ็กสันครับ อันนี้ก็ถือว่าคนละยุคกันเลยครับ อายุห่างกันถึง 10 ปีครับจิมมี่บัตเลอร์เนี่ยมีลูกเก๋าแน่นอนครับ พาทีมเข้าชิงมาแล้วนะครับ ส่วนเจเลนแจ็กสันเนี่ยยังไม่เคยครับ เรื่องเก๋าเนี่ยผมบอกเลยบัตเลอร์เก๋ากว่าครับ แต่เรื่องทำแต้มในช่วงซีซั่นอะไรเงี้ยเจเลนแจ็กสันดีกว่าครับ แต่ผมเชียร์ทางด้านเจมมี่บัตเลอร์นะครับ เซนเตอร์ครับเจ้าบ้านใช้ทางด้านพี่บัวเขียวเดมอนกรีน ส่วนทีมเยือนใช้แซกอิดดี้ไอเนี้ยผมบอกว่าเดมอนกรีนเนี่ยหลังๆฟอร์มดีกว่าครับแซกอิดดี้เนี่ยเพิ่ง turn pro มาปีแรกเองมั้งครับ ผมมองว่ายังกระดูกในคนละเบอร์กับเดมอนกรีนครับอายุก็ห่างกันเยอะครับ เก๋าเกมครับกว่าเยอะครับให้เจ้าบ้านครับเซนเตอร์เดมอนกรีนไป แนวทางของลุงเงาะในคู่นี้ครับ Golden State Warriors ต้องชนะถึง 7 คะแนนด้วยกัน ตัวผู้เล่นของ Warrior เนี่ยถือว่าครบครับ ไม่มีคนเจ็บเลยก็ว่าได้ครับ แจ็คสันโลเนี่ยก็ไม่นับเป็นตัวเจ็บก็ได้ครับ ยังไงก็ไม่ค่อยได้ลงอยู่แล้ว ฟอร์มของ Warrior พักหลังก็ดีขึ้นมาด้วยครับ ขึ้นกับเคอรี่ด้วยวันไหนเคอรี่มาดีก็ทีมก็ดีครับแปลว่าทางด้าน Warrior เนี่ยต้องลุ้นเป็น quarter quarter ไปครับ วันไหน quarter มาจะมาส่วนมากจะมาคอ3คอ4ครับ Warrior ตอนแรก ๆ อาจจะโดนนะ แต่ตอนหลังๆอ่ะมาแน่นอนครับ ทางด้านตัวของเมฟิสกิลลี่ต้องบอกว่าขาดผู้เล่นตัวจริงไป 2 คนแน่นอนครับ อย่างแบรนดอนคลาร์กแล้วก็เจเลนเวลที่เป็นดาวรุ่งฟอร์มแรงมากแล้วดันมาบาดเจ็บไอ้ช่วงจะเพย์ออฟพอดี ก็ถือว่าลำบากนิดนึงครับ ฟอร์มพักหลังของเมฟิสกิลลี่เลยไม่ดีขึ้นมาหน่อย ก็มีจามอแลนครับต้องแบกทีม เกมนี้ลุงเงาะมองว่าทางด้าน warriors มันชนะมีสิทธิ์สูงมาก แต่มันต่อโหดเกินไปครับลุงเงาะเลยบอกว่าราคามันแพงไปหน่อยครับ ดูแล้วทาง warriors ส่วนมากเวลาพอนำแล้วก็ชอบปล่อยเหมือนกันครับ ก็คิดว่า 7 คะแนนมันห่างเกินไป เกมนี้อยากให้อยู่รองเมฟิสกิตลี่มากกว่า แพ้ยังไงก็ไม่น่าจะเกิน 7 แต้มครับให้อยู่ทีมเมฟิสกิตลี่ไปเลย ลุงเงาะเจาะบาสประจำวันที่ 16 เมษายน 2568 ครับ ก็พูดรวมๆว่าบาส NBA ตอนนี้มันกำลังแข่งเพย์อินกันอยู่นะครับ ก็มีประมาณวันละ 2 คู่เนี่ยประมาณอาทิตย์หนึ่งด้วยกันก็อดทนไปก่อนครับ ก็นั่งดูไปเรื่อยๆก่อน ก็ถือว่าสนุกแน่นอนครับ เพราะว่าเป็นการชี้เอาเป็นเอาตายแล้วว่าใครจะตกรอบใครจะได้ไม่ได้เล่นแล้วฤดูกาลนี้ แต่เป็นบาสที่จริงจังแน่นอนครับ สกอร์อาจจะมุดลงดินด้วยครับ หรือไม่ก็ห่างชั้นกันเลยก็มีลุงเงาะขอสรุปแนวทางหน้าช่อง 2 ตัวก่อนเลยครับ 6:30 น.เป็นออร์แลนโดเมจิกเจอกับ atlanta hawks เกมนี้ 5 คะแนนเท่านั้นครับ ให้อยู่เจ้าบ้านออร์แลนโดเมจิกได้เลย คู่ 9 นาฬิกาครับโกลเด้นสเตท warriors กับเมฟิสกิลลี่ลุงเงาะมองว่า warriors ต่อเยอะเกินไปถึง 7 คะแนนครับกิลลี่ถึงฟอร์มหลังไม่ดีก็ไม่น่าจะแพ้เกิน 7 คะแนนครับ เกมนี้ให้อยู่รองครับเป็นเจ้าหมีกิลลี่ไปเลยครับ แพ้ก็ไม่เกิน 7 คะแนน ถือว่าดีที่สุดครับฝั่งนี้ สรุปให้เรียบร้อยสำหรับแนวทางหน้าช่อง 2 คู่บาสเกตบอล KNFC ใครอยากได้ตัว VIP ต้องบอกว่ามาเอาในกลุ่มครับ แต่ผมว่าใน 2 ตัวนี้ลุงให้ไปเต็มๆเลย แต่ถ้าอยากได้มากกว่านี้ครับ ตอนนี้นะครับมีบาสเอเชียนะครับทางด้านเกาหลีเนี่ยก็เริ่มเข้าเพย์ออฟแล้วจีนก็เข้าเพย์ออฟลุงเงาะก็จะให้ไว้ในกลุ่มเหมือนหน้าคลิปเหมือนสรุป หรือใครมาตามทันเนี่ยก็จะเอาได้เลยครับที่ลุงเงาะโพสต์แต่บางวันลุงเงาะก็ไม่ได้โพสต์ให้ครับก็เพราะสมาชิกของ KFC เท่านั้นครับถึงจะให้ไว้ในกลุ่มของ KNFC ลุงเงาะเจาะบาสมาเป็นสมาชิก KNFC ลุงเงาะเจาะบาสได้นะครับก็ลุงเงาะปักหมุดไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างครับทักเข้ามาหาลุง หรือจะที่หน้าตรงนี้ครับก็เพิ่มตัวแอดแล้วก็เข้ามาที่บ้านเขียวๆเข้ามาทักเข้ามาลุงคุณเข้ามาเปิดโน้ตแล้วก็จะเจอครับไม่ใช่มีแต่ NBA นะครับบอกไว้ก่อนนะครับบาสจีนตอนนี้ก็ถือว่ามันจริงๆแล้วก็ให้ถูกตั้งแต่เย็นแล้วครับไม่ต้องไปรอถึงตอนเช้าเลยด้วยซ้ำวันนี้ก็ถือว่าฝาก KNFC ไว้ด้วยครับคนในกลุ่มของลุงง้อเนี่ยมีแต่คนดีๆนิสัยดีชวนกันคุยเรื่องบาสโชว์บินแตกกระจายกันทุกคน สำหรับวันนี้ลุงเงาะก็ต้องบอกว่าขอแค่เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับก็ขออีกสักครั้งหนึ่งก็คือขอกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ลุงเงาะด้วยครับฝาก KNFC ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจครับช่องนี้ช่องใหม่ด้วยครับคลิปยังไม่ขึ้นเท่าไหร่เลยครับช่วยไลค์ให้ลุงเงาะหน่อยดูยาวๆให้จนจบนะครับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับให้ไว้2ทีมบ๊ายบาย